ชีวประวัติปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่สิบสี่เรื่อง จำพรรษาที่นานานปวนแม่มา ห่างจากบ้านแม่ปั๋งไปประมาณสามกิโลเมตร ข้ามดอยแม่ปั๋งไป มีทุ่งนาระหว่างเขาอยู่แห่งหนึ่ง ทุ่งนี้ยาวไปตามความยาวของภูเขา มีธารน้ำไหลตลอดปี ข้างธารน้ำไหลนั้น มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ลักษณะของถ้ำ เกิดจากการไหลเซาะของน้ำกับริมตลิ่ง นานๆไป ทำให้ข้างริมตลิ่งตรงบริเวณนั้นเป็นถ้ำไป ลักษณะของถ้ำแห่งนี้จึงมองดูด้านบนไม่รู้ว่า มีถ้ำอยู่ในบริเวณนั้น ถ้าลงไปเดินที่ลำธาร จึงจะมองเห็น มีบริเวณกว้างประมาณ ห้าถึงหก เมตร ปัจจุบันน้ำพัดพาเอาทรายและก้อนหินเล็กๆเข้าไปอุด เหลือความลึกจากปากถ้ำประมาณสิบเมตรเศษ ในฤดูแล้งอาศัยอยู่ได้อย่างสบาย แต่ฤดูฝนน้ำจากภูเขาไหลมามาก ทำให้ธารน้ำไหลเข้าไปในถ้ำอยู่ไม่ได้ เจ้าของที่นาแห่งนี้คือนานปวนและแม่มา สามีภรรยาคู่นี้ มีอาชีพเป็นช่างตีเหล็ก ในฤดูแล้งหลวงปู่ไปเที่ยวเล่นตามป่าเขา ได้พบถ้ำดังกล่าวเข้า จึงไปพักภาวนาอยู่ในฤดูแล้ง ครั้นใกล้เข้าพรรษา หลวงปู่เห็นว่าแถวนั้นเป็นป่าสงบดี จึงแจ้งให้เจ้าของนาทราบว่า ต้องการจะอยู่จำพรรษาในบริเวณนั้น ฝ่ายเจ้าของนาเมื่อทราบดังนั้นดีใจมาก จัดแจงทำที่พักบนหลังถ้ำให้โดยปลูกเป็นกุฏิชั่วคราวยกพื้นสูง หลวงปู่บอกให้ทำพื้นพอพ้นดินก็ได้ สะดวกในการขึ้นลงดี นานปวนและแม่มา ไม่ยอมโดยให้เหตุผลว่า ทำพื้นต่ำไม่ได้ พวกเสือจะมารบกวนเพราะสมัยนั้นป่าแถวนั้นยังเป็นป่าดงดิบอยู่ พวกสัตว์ป่ามีอยู่ทั่วไป แม้จะบอกว่าไม่กลัวเสือ นานปวนก็ไม่ยอมอยู่นั่นเอง ที่สุดต้องอนุโลมตามยอมให้ปลูกกุฏิยกพื้นสูงตามความเห็นของเขาที่มีความปรารถนาดี นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งนานปวนและแม่มา ต่างก็รักษาอุโบสถจนตลอดพรรษา และคงรักษามาจนตลอดชีวิต หลวงปู่แหวนเล่าว่า เวลากลางคืน ได้เดินเที่ยวไปมาตามป่าเขาแถวๆนั้นบ่อยๆในวันที่อากาศปลอดโปร่งไม่มีเมฆเวลากลางคืนแสงจันทร์สว่างจ้า เดินเที่ยวให้ความเพลิดเพลินดี ไม่ปรากฏว่ามีสัตว์มีอะไรมาปรากฏให้เห็นเลย เวลากลางวันบางวันก็ขึ้นไปภาวนาอยู่ตามก้อนหินสูงๆบนภูเขา มีพวกเด็กๆที่มาเลี้ยงควายอยู่แถวนั้น เอาน้ำใส่กระบอกไม้ไปถวายทุกวัน ในกลางพรรษา มีคณะศรัทธาจากป่าเมี่ยงแม่สาย ซึ่งนำโดยแม่โสม มานิมนต์ว่า ออกพรรษาแล้ว ขอนิมนต์ไปโปรดทางป่าเมี่ยงแม่สายบ้าง เมื่อถึงวันออกพรรษาไม่นานนัก คณะศรัทธาป่าเมี่ยงแม่สาย ก็มารับขึ้นไปตามที่ได้นิมนต์ไว้แล้ว จึงได้บอกลาหนานปวนและแม่มา เดินทางขึ้นไปป่าเมี่ยงแม่สายพร้อมคณะศรัทธาที่มารับหลวงปู่แหวนเล่าว่าการเดินทางไปป่าเมี่ยงแม่สายนั้น ต้องเดินทางขึ้นเขาลงห้วยไปหลายแห่งกว่าจะถึง ใช้เวลาเดินทางขาขึ้นหกชั่วโมง ขาลงสี่ชั่วโมง ถ้าเดินไม่แข็งต้องใช้เวลานานกว่านี้ ป่าเมี่ยงแม่สายนี้เป็นหมู่บ้านตั้งอยู่กลางหุบเขา ชาวบ้านมีอาชีพทำสวนเมี่ยง มีน้ำไหลผ่านตลอดปี เดิมชาวบ้านถือผีกัน ถึงปีต้องทำพิธีเลี้ยงผีไม่เช่นนั้นจะมีการเจ็บป่วยล้มตายกัน หัวหน้าหมู่บ้านก็คือแม่โสมนั่นเอง แม่โสม นอกจากจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้วยังเป็นหมอผีไปในตัวด้วย ต่อมามีพระกรรมฐานไปพักอาศัยอยู่ ท่านเทศแนะนำสั่งสอนให้เลิกถือผี ให้นับถือพระรัตนตรัยแทน ในครั้งแรก ยังมีผู้เชื่อถือไม่กี่คน พวกที่เลิกถือผีนั้น มีแม่โสมเป็นหัวหน้า ครั้นถึงเวลาครบปีไม่ได้ทำการเซ่นสรวงผีเหมือนอย่างเคย ผีก็แสดงเดชของผีทันที โดยเข้าสิงผู้คนวุ่นวายไปหมด ในที่สุด มาเข้าสิงลูกชายยายโสมเอง พร้อมขู่ว่าถ้ายายโสมไม่เลิกนับถือพระรัตนตรัยแล้ว กลับมาเซ่นสรวงอย่างเคยจะหักคอลูกเสีย เมื่อหัวหน้าเจอดีเสียเองอย่างนั้น ทำเอาครอบครัวของยายสมวุ่นวายไปหมด บางวัน แม้ตัวยายสมเองก็ถูกผีสิงดิ้นพรวดพราดพรวดพราดไปเหมือนกัน แต่อาศัยท่านผู้นี้มีสัจจะ ไม่ยอมละทิ้งพระรัตนตรัยในที่สุดลูกคนที่หนึ่งได้ตายลง คนที่สองก็เริ่มป่วยผีขู่ว่า จะเอาให้ตายหมดทุกคน รวมทั้งแม่สมด้วย ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันมากกลัวผีจะทำให้ตายจริงๆพากันมาร้องขอให้ยายโสมเลิกนับถือพระรัตนตรัยเสีย แต่แม่โสมไม่ยอม ยังยืนยันว่าตายเป็นตาย พวกชาวบ้านและลูกหลานก็มารบเร้าอยู่ทุกวันให้เลิกนับถือพระ วันหนึ่งแม่โสมทนความรำคาญไม่ได้ จึงนำความไปปรึกษากับพระว่าจะทำอย่างไรดี เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดวุ่นวายจึงสงบลง พระแนะนำว่าต้องให้ชาวบ้านทุกคน มาประชุมกันรับพระรัตนตรัยและถือศีลเสีย เมื่อแม่โสมได้รับคำแนะนำเช่นนั้น จึงสั่งให้ชาวบ้านทุกคนมาประชุมที่วัด เมื่อชาวบ้านมาประชุมพร้อมกันแล้ว พระก็เทศสั่งสอนให้รู้จักความหมายของพระรัตนตรัยและศีล แล้วให้ชาวบ้านทุกคน ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ รับพระรัตนตรัยและศีลทั่วกันทุกคน ฝ่ายพระ ก็เร่งการเทศนาอบรมสั่งสอนกันทุกวัน ในที่สุดความเจ็บป่วยเนื่องจากผีเข้าเจ้าสิงก็หมดไป ไม่เคยปรากฏอีกเลย โดยเฉพาะแม่โสมนั้น ถ้าผีเข้าใคร เพียงแต่มีคนพูดว่าแม่โสมมาแล้ว ผีจะรีบออกทันที มันออกปากว่าที่บ้านแม่โสมนั้นเข้าไปใกล้ไม่ได้ มีแสงแพรวๆอยู่ตลอดเวลา แม้ชื่อของแม่โสมถ้าได้ยินแล้วไม่รีบออกหัวก็จะแตก นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ชาวป่าเมี่ยงแม่สาย ก็พากันละทิ้งการนับถือผีโดยเด็ดขาด คนที่เจ็บป่วยเพราะผีเมื่อรับพระไตรสรณคมและศีลแล้วก็หายป่วยเป็นปกติ ส่วนแม่โสมนั้นหลังจากเลิกนับถือผีแล้วก็เป็นหัวหน้าในการสร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้น โดยสร้างเป็นวัดฝ่ายกรรมฐาน เป็นผู้บำรุงวัดอย่างแข็งแรงตลอดมาวัดนั้นจึงเป็นวัดกรรมฐานมาตลอดจนทุกวันนี้ หลวงปู่เล่าว่าที่ป่าเมี่ยงแม่สายนี้อากาศหนาวมากในฤดูหนาว ฝนตกชุกในฤดูฝน สำหรับองค์หลวงปู่นั้นอากาศถูกใจธาตุขันธ์ดี ไปอยู่ที่นี่ฉันอาหารก็ฉันได้มากเป็นพิเศษ ไม่มีอาการอึดอัดง่วงซึม เวลาภาวนาจิตก็รวมลงสู่ฐานสมาธิได้เร็ว ทางด้านจิตภาวนานั้นรู้สึกว่าได้ผลดี นับได้ว่าเป็นสัปปายะอีกที่หนึ่ง บรรดาพระเถระฝ่ายกรรมฐาน ที่มีชื่อเสียง ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ต่างก็เคยไปบำเพ็ญภาวนาที่ป่าเมี่ยงมาแล้วหลายองค์ หลวงปู่แหวนขึ้นไปพักภาวนาอยู่ป่าเมี่ยงได้ประมาณหนึ่งเดือน วันหนึ่ง พระมหาบุญซึ่งอยู่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ตามขึ้นไปหาถึงป่าเมี่ยงแม่สาย ลักษณะอาการของพระมหาบุญที่ไปหานั้นบอกลักษณะคนมีความกลัวอยู่ถามด้วยความว่า พระมหาบุญไปพักภาวนาอยู่ที่ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าวครั้งแรก พักภาวนาอยู่นอกถ้ำ ตกกลางคืน มาได้ยินเสียงเสือร้องอยู่ใกล้ๆที่อยู่นึกกลัวว่าถ้าเราอยู่ที่นี่เสือมันมาเราจะทำอย่างไร ขณะที่เรากำลังนั่งหลับตาภาวนาอยู่ถ้าเสือมันเข้ามาคาบเอาเราไปกิน เราก็ไม่มีทางป้องกันตัวหรือหลบหลีกได้ เมื่อความกลัวเสือเข้ามากระซิบเช่นนั้น จึงมองหาที่ปลอดภัย วันรุ่งขึ้น จึงเข้าไปสำรวจดูภายในถ้ำเห็นว่าเป็นที่ที่เหมาะดี จึงย้ายเข้าไปอยู่ภายในถ้ำเพื่อจะให้พ้นเสือ แต่ก็เหมือนโชคยังไม่เข้าข้างพระกรรมฐานผู้กลัวเสือ เข้าทำนองหนีเสือแล้วยังไปปะเอาจระเข้เข้าอีก หนีน้ำยังปะไฟ กล่าวคือ พอตกดึกของคืนวันแรกนั่นเอง ขณะที่กำลังภาวนาหันหลังพิงผนังถ้ำอยู่ ได้ยินเสียงร้องอย่างใดอย่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆตัว จิตซึ่งมีอารมณ์กลัวเสืออยู่ก่อนแล้ว เมื่อได้ยินเสียงผิดปกติอยู่ใกล้ๆตัวเช่นนั้น ก็คิดว่า แน่แล้วเสือ แต่เพื่อให้เกิดความแน่ใจจึงลืมตาขึ้นดู แทนที่จะเป็นเสือ ดังที่เคยกลัวจนถึงย้ายที่อยู่มาแล้วนั้น กลับไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้ ปรากฏว่า มีร่างใหญ่ดำทะมึน ยืนขวางปากทางถ้ำอยู่ มีในตาลุกวาวถลนออกมานอกเบ้าตามองดูน่ากลัวมาก ทำให้พระมหาบุญกลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน เพราะตนเอง ได้ลงไปอยู่จนสุดก้นถ้ำแล้วจะวิ่งออกมาภายนอกก็ไม่ได้เพราะร่างนั้น ยืนขวางปากถ้ำอยู่อย่างสง่าเหมือนผู้ชนะ จึงทำได้อย่างเดียวคือรวบรวมกำลังใจข่มความกลัว ด้วยการบริกรรมพุทโธพุทโธ ซึ่งก็ถูกบ้างผิดบ้างตามภาษาคนที่ตกอยู่ในความกลัวขวัญหนีดีฝ่อ ร่างประหลาดนั้นเห็นชัดเจนทั้งหลับตาและลืมตาแต่เขาก็ยืนขวางปากถ้ำอยู่เฉยๆไม่ได้แสดงอาการอย่างอื่นให้ปรากฏ ยืนอยู่เช่นนั้นจนสว่าง พอได้อรุณแล้วร่างนั้นก็หายไปณที่นั้นเองเมื่อร่างนั้นหายไปแล้ว ประกอบกับเป็นเวลาที่สว่างพอดี รีบเก็บบริขารอย่างรวดเร็วออกไปจากถ้ำนั้น โดยไม่มีความอาลัยว่าจะกลับมาเยือนกันอีก เมื่อหนีออกจากถ้ำไปแล้ว ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปพอสมควร ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านนั้น ฉันเสร็จแล้ว รีบเดินทางไปที่แม่พวกเพื่อไปตามหาหลวงปู่ ที่แม่พวกนี้หลวงปู่เคยไปจำพรรษาอยู่ถึงสามพรรษาปัจจุบันสร้างเป็นวัดขึ้นแล้ว ซึ่งหมู่บ้านแม่พวกนี้เป็นสถานที่ตั้งของสหกรณ์ด้วย เมื่อไปถึงแม่พวกไม่พบหลวงปู่ เพราะพรรษานั้นหลวงปู่ไม่ได้จำพรรษาอยู่แม่พวกแต่จำพรรษาอยู่ที่นาหนานปวน เมื่อไม่พบหลวงปู่ตามที่ตั้งใจไว้จึงพักอยู่แม่พวกคืนหนึ่ง คืนนั้นตลอดทั้งคืน ภาพจากถ้ำดอกคำ ยังตามมาหลอกหลอนอยู่ ทำให้พระมหาบุญนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน หลวงปู่เล่าว่า ร่างประหลาดที่พระมหาบุญได้เห็นในคืนนั้นคือเจ้าของถ้ำเป็นเปรตอยู่รักษาถ้ำนั้น ที่มาหลอกหลอนพระมหาบุญก็เพราะเขากลัวว่าพระจะไปแย่งที่อยู่ของเขา เขาจึงหลอกหลอนเอาเพื่อให้เกิดความกลัวแล้วจะได้หนีไป พระมหาบุญได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า หลวงปู่แหวนขึ้นไปป่าเมี่ยงแม่สาย จึงรีบติดตามเดินทางไปหาหลวงปู่จนถึงป่าเมี่ยงแม่สาย เมื่อพระมหาบุญไปพักอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่สายกับหลวงปู่นั้น ความกลัว ซึ่งเป็นอารมณ์อดีตที่ถ้ำดอกคำ หาได้จางไปไม่ ภาพจากถ้ำดอกคำ ยังคงเป็นภาพติดตาติดใจอยู่นั่นเอง ถึงแม้หลวงปู่จะแนะนำอย่างไร พระมหาบุญก็ไม่คลายความกลัว ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือรบเร้าให้หลวงปู่พาตนเองไปส่งที่แม่หอพระ พระมหาบุญมารบเร้าอยู่ทุกวัน เมื่อทนความรบเร้าไม่ไหว หลวงปู่ก็พาพระมหาบุญกลับลงมาส่งที่แม่หอพระ แต่พอมาถึงแม่หอพระแล้ว แทนที่จะอยู่ตามความตั้งใจเดิม พระมหาบุญกลับบอกว่าผมอยู่ไม่ได้ที่นี่ผมอยู่ไม่ได้ พาผมไปส่งที่บ้านปงดีกว่า จึงพาไปส่งที่บ้านปงอีก ในสมัยนั้น ที่บ้านปง มีหลวงปู่ขาวอนาลโยกับหลวงปู่พรหมกิรปุญโญอยู่ ฝ่ายหลวงปู่พรหม เมื่อเห็นหลวงปู่แหวนมา พาพระมหาบุญเข้ามาเดินโซซัดโซเซมาดังนั้น ท่านรู้นิสัยพระมหาบุญอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร แทนที่จะต้อนรับอย่างดีกลับพูดว่าไปไป มหาบุญผีบ้ามาที่นี่ทำไมไปไปไปให้พ้น ถ้าไปไม่ได้ก็ให้คลานไปไปเชียงใหม่โน่นอย่ามาอยู่ที่นี่ พระมหาบุญได้ฟังการต้อนรับอย่างถึงอกถึงใจอย่างนั้นโกรธจัด ยังไม่ทันที่จะได้พักกันเลย รีบเดินออกจากวัดอย่างรวดเร็ว เดินไปจนถึงแม่ริม เข้าไปที่วัดแม่ริมเกิดความไม่พอใจอีก จะกลับไปที่วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่จึงพูดกับพระมหาบุญว่าดีแล้ว ให้กลับไปวัดเจดีย์หลวงตามคำบอกของหลวงพ่อพรหมก็แล้วกัน แต่ต้องไปคนเดียวไม่ไปส่งอีกแล้ว พระมหาบุญ เดินทางต่อไปยังวัดเจดีย์หลวงแต่เพียงองค์เดียว ส่วนหลวงปู่แหวนพักอยู่ที่วัดห้วยน้ำรินหลวงปู่เล่าว่าที่หลวงปู่พรหมพูดไล่พระมหาบุญเช่นนั้นเพราะรู้จักนิสัยกันดี ท่านต้องการทรมานพระมหาบุญคือต้องการ ให้เดินให้เหนื่อยอ่อนจะได้นอนหลับ การเดินทางตามส่งพระมหาบุญในคราวนั้น ซึ่งเป็นการเดินทางที่แสนจะทรมานจึงยุติลง